หากคุณกำลังประสบปัญหา solo rank และหัวร้อนอยู่คนเดียว วันนี้ผมขอนำเสนอวิธีแก้หัวร้อนง่ายๆ เลือกกาเบียสสิ ก็หัวร้อนเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่ามีเพื่อนร่วมหัวร้อนไปด้วยกันนะ กาเบียสตอนนี้นะครับผมจะปรับใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เวลาที่ใช้ skill นี้เสร็จแล้วนะ มันจะเพิ่มพลังป้องกันแบบกายภาพ และก็พลังป้องกันแบบพิเศษให้ตัวเราเองด้วย ตัวผมจะโดนตีอยู่ที่ 66 นะ ตอนนี้มันจะตีเหลืออยู่ที่ 47 เท่านั้นนะสำหรับ skill ขุดที่เพิ่มพลังป้องกันเนี่ยได้มาตั้งแต่การขุดแบบยังไม่อัปเกรดนะ การขุดแบบอัปเกรดที่ปรับขึ้นมาใหม่นะ จะเป็นการทำให้ศัตรูเนี่ยโดนยกลอยนานขึ้นนะ skill แผ่นดินไหวเนี่ยพอใช้แล้วจะทำให้ศัตรูโดน slow นะ จะประมาณนี้เลย อันนี้จะเป็นแบบอัปเกรดแล้วนะ โคตร slow อ่ะ คือเดินกันไม่ออกกันเลยอ่ะ มาดูแผ่นดินไหวบวกกับควันเชื่องช้าดู อันเดียวเมื่อกี้มันไม่เดินเลยเหรอ skill นี้จะทำให้ศัตรูที่โดน slow นะจะเห็นว่ามันเดิน slow นะ โอเคเดินกลับมาปกติแล้ว อันนี้คือใช้2 skill คู่กันนะ มันก็เดิน slow นิดนึงนั่นแหละ สาย Earthquake slow เยอะกว่านะ ผมจะไม่ยอมหัวร้อนคนเดียวอีกแล้วเว้ย ผมจะทำให้เพื่อนร่วมทีมผมเนี่ย หัวร้อนยิ่งกว่าผมให้ได้ หรือว่าเราจะเป็นอัจฉริยะกันแน่วะเนี่ย แก้ปัญหาหัวร้อนโดยการทำให้คนอื่นหัวร้อนกว่าเรา ลืมว่าจะเอาไว้นี้มา slow ใส่สกอร์ชิวอะ flicker หนี ถอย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  เอานะ เอาเบอร์รี่ก่อน โอ้โห ตายมึงอะมึงตาย มึงตาย เรียบร้อย มันต้องตายแล้วแหละ นกมา โฉบ สวย โอ้โห โอ้ ใครเห็นก็ว่ารอดแล้วนะเมื่อกี้ ผลักเลย เราได้เปรียบไว้เพราะว่าตัวนี้สามารถแบบผลักได้ไงนะ เฮ้ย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  โอ้โหได้อยู่นะ โอ้โหเสียดายครับผมดันโลตอมเลยช็อตเนี้ยดัน มาขนาดนี้แล้ว เฮ้ยคาบิกอนมันเอาอ่ะ เฮ้ย ได้สองยังสวยสวยมาก เกือบตาย ดีนะแบบเอา flicker มา จะทันหรือเปล่าวะขอเบอร์รี่ลูกหนึ่งนะแต่ว่าเราเสียเต่านะอันนี้เป็นแผนดันโลตอมเว้ยป่าบอกกูเลือกโลตอมมามีอะไรปะอยู่ใน move เกือบแล้ว อ้าว อ้าว อ้าวปล่อยปล่อยปล่อย ป่าเลเวล10เท่ากันนะไปไว้ไปไว้ ไปไว้ให้ไว เพื่อกูคนเดียวเนี่ยนะละ5 นาทีแล้วผมยังไม่ได้อยู่ในมูฟเลยเนี่ย เวลอะไรกันมาเวล8กันนะโดยส่วนใหญ่อะคาบิกอน โอ้โห มันพอดีเป๊ะอีก ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ได้อยู่ โดนมันหลับไง ได้ตีดิขอตี โอ้โห โอ้โห แม่งติดกำแพงรอรอรอมันหลับกูอีกมึงกวนตีนกูเหรอมึงกวนตีนกูใช่ไหมแล้วเสียโลต้อมด้วยนะ เหนื่อยใจเหลือเกินเอาเข้าไปจน3 นาทีแล้วผมยังไม่ได้อยู่ในมูฟเลย นี่ไง ทำไมมันไม่ได้เต่าตั้งแต่แรกวะ น่าดีนะไม่ผลักโลตอมเข้าป้อมอะ <laughs> เดี๋ยวนะ เฮ้ยอยู่ในมูฟเลย ปึ้ง ปึ้งปึ้งโอ้โหมันไอ้นี้หนีไปอะ เฮ้ยผมยังไม่ได้ทำแต้มเลยนะ เดี๋ยวผมจะกลายเป็นแบบกาเบียแต้มศูนย์วะแย่แล้วเลเวล11เซอร์ไนท์มา เฮ้ยจังหวะที่แบบเขากำลังเผลอๆเว้ย ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย คาบิกอน32แต้มช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยคาบิกอนช่วยกูด้วย อ้าวนึกว่าแบบฝ่ายตรงข้าม เออนะนกกำลังจะลงมาวะ ปล่อยไว้ก็ได้มั้งเพราะว่าเดี๋ยวมันใจนี้แล้วไงเอาคาบิกอนไปแล้ววะคาบิกอนปล่อยเขาตายไป นกแบบกูขอทำแต้มอยู่ด้านบนได้ไหมล่ะ เลเวล12แล้ววะโหขาดเลเวลหนึ่ง ต้องโดนโอ้โห อยู่ในมุมแม่งเลยอยู่ในมุมเลยอยู่ในมุมเลยสวย โอ้ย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  โอ้ยเอาผลักมันมาเฉยเอาโดนโดนตบตบโอ้ยกับโดนตบแล้วเดี๋ยวโคนโอ้ยไปกูไปไปกูไปโอ้ย เขาไม่รอดกาเบียแต้มศูนย์ <laughs> แล้วโดนฮันเดอร์ด้วยนะ โดนฮันเดอร์ด้วยบานะทำอะไรไม่ได้นะบานะบอกกูอยู่ตัวเดียวอะไม่สงสารกูเลยอะ600ต่อ300นะกาเบียแต้มศูนย์ว้าวแต้มศูนย์ไม่เท่าไหร่เว้ยผมมี score kill กับ assist เว้ยแปลว่าอย่างน้อยผมก็ยังสนใจทีมเว้ยถึงแม้ว่าจะทำแต้มไม่ได้ก็ตามดีนะจ่าย damage ไป 47,000จนจะตกไป 1,600แล้วอะจาก 1,800อะมันต้องมีความผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นบนโลกใบนี้แน่เลยเนี่ยพระเจ้าลืมแก้ไข bug หรือเปล่า bug ที่แบบทำให้ผมแพ้ติดกันเนี่ยนี่มันจะโคตร slow เลยหรือยังไง เพื่อความสบายใจของตัวผมเองเว้ยเดี๋ยวผมจะวิ่งไปทำแต้มก่อนแต้มน้อยๆก็ต้องวิ่งไปทำเว้ย
On the bedroom floor.
เพราะถ้าเกิดว่าไปแบบช่วงแบบ ท้ายเกม late game เงี้ยมันจะทำแต้มยากแล้วเว้ย แล้วมันจะกลายเป็นแต้มศูนย์ไงแล้วมันจะเขิน เอาแต้มน้อยๆเนี่ยไปยัดก่อน อย่างน้อยก็แบบยังแบบรู้สึกสบายใจอะดิไปนกมาโดนเลยเขามาล่างไง ได้ skill ขุดมาแล้วไปทำแต้มเลย เราแต้มน้อยอยู่ไง รอดครับผม หนีดิครับผม <laughs> ถ้าอย่างนี้ไม่คุ้มแล้วไปแจกเวลเขาอะไรอย่างเงี้ย ปิกาจูลงมาช่วยด้านล่างว่ะ แล้วด้านตรงกลางเหมือนว่าจะมีประเด็นกันอยู่ มาบอกเลยว่าพวกเราเนี่ยชนะกันที่จำนวนเว้ย โอ้โหแล้วนกเก็บไปได้ครับผมแล้วดิกเข้ามาครับผมแล้วอ้าวโฉบไปแล้วครับผม เซอร์ไนท์ มันจับ <laughs> โอ้ไม่ดันเกือบจะได้ kill แล้วเจียว มาครับผมตอนนี้ Earthquake เรียบร้อยนะเลเวล7นะกาเบียสพังงาดแล้ว เรียบร้อยครับผมเป็นไงเราเจอความพังงาดของกาเบียสเข้าไป ก็มาดีครับผม เอาใส่ร่างปลอมเฉยเฮ้ย โดนเอ้ย ไม่ปล่อยไม่ปล่อยจ้า เฮ้ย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 เร็วได้อยู่มา หอยรู้จักจับด้วยวะสงสัยจะชนะวะ เฮ้ยระวัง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  โลตอมเข้าแล้ว40แต้มกันเลยสวยๆเรียบร้อยแล้วกาเบียสสายนี้โหดจริงวะมันไม่ลงมา สวัสดีจ้านก สวัสดีจ้านกสโล2ตัวโอ้โหมันหลุดเอ้ย <laughs> นกบอกบินหลบทุกอย่างอะมีอะไรปะไม่ทันนะ เสียเต่านะ เฮ้ย เอา โดนแช่กลางอากาศก็ได้เหรอ มา เฮ้ยมาดิครับผม ไม่โดนอะไรเลย เขาอุตส่าห์แบบเปิดสโลกันกระจุยกระจาย <laughs> ไม่โดน ไหวไหมเนี่ยกูเอ้าแล้วแบบ Earthquake ไม่โดนอีกครับผม5 แต้ม5 แต้มก็ต้องเอา Earthquake ก็ต้องเอาเราชิงความได้เปรียบในการได้เต่ารอบหน้าแล้วเนี่ยเขากำลังกันโลตอมอยู่อาจจะไม่ถึงกับได้เปรียบว่ะดูแล้วเขาคงแบบมากันทันอะ slow ครับผม มาดิมาดิมาดิโดนเซอร์ไนท์เห็นแล้วนะอยู่ใน move ไม่พร้อมไง มันต้องรีบเปิด Thunder แล้วเนี่ยรีบเก็บเลย น่าจะไหวอยู่ได้นะเนี่ยผมว่าได้แล้วเนี่ย ช่วยกันตีอยู่ ไป ปรับ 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 slow ไปดีครับผม ผมวิ่งไปด้านล่างดีกว่าเพราะว่าปิกาจูกำลังจะทำแต้มอยู่ ผมเลยจะไปขัดปิกาจู <laughs> โคตรเร็วเลยกูจะรีบกลับไปกันบ้านคือเดี๋ยวนี้มันเจอสวนแล้วแพ้บ่อยไงขอแบบเอาชัวร์ดีกว่าค่อยสบายใจหน่อยกลับมากันบ้านกันอย่างนี้ผมเป็นแบบตัวกระโดด stun เว้ย ด้านล่างแมมมูมาไง Slow ไปดิครับผม เข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามา5อยู่5อยู่โอ้นกอ่ะกำลังแบบตีมันเลย stack ครบ5อยู่ ไปไหนอะ ไปไหนอะ slow ไปดิครับผมได้ kill อะโอ้โหยังสวยอะครับ กาเบียสสายเขย่าเตียงนี่ใช้ได้จริงๆเหมือนว่าด้านบนจะมีประเด็นนะ ไปด้านบนแล้ว ไม่ยอมโว้ย <laughs> ดีใจไม่ได้ชนะมานานแล้วดีใจ คะแนน MVP 77 ทำไป 161 แต้มจ่าย damage ไป 42,000 จ่าย damage ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่บวกไป 8 แต้มนะ จะตกไป 1,600 อยู่แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม